เดี๋ยว นั่นมันร้านอาหารที่คุณจะไปเป็นผู้จัดการนี่คะ
ใช่ครับ
หุยน่ารักมากเลยอะ เราไปถ่ายรูปกันนะที่รัก
ไปครับ
นี่นี่หันมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว ที่รัก
ยิ้มหน่อยที่รัก หนึ่งสองสาม อ้าวเปลี่ยนท่าหน่อยเปลี่ยนท่าหน่อยอ้าว
ท่านี้ท่านี้ เอ้า หูหนวกหรือไง บอกให้ทำท่านี้
เอาเฮ้ย หลับปะเนี่ย
หืม นั่งลง ฉันบอกให้นั่งลงอุ้ยเอามือขึ้นมา ทำแบบนี้ ฉันบอกให้ทำแบบนี้ไง หืมฉันเริ่มจะหงุดหงิดกับแกแล้วนะ ให้ทำอะไรก็ไม่ทำ
ไอเด็กนี่ แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
แฟนฉันถาม ทำไมไม่ตอบ
ได้ ฉันกำลังจะได้เป็นผู้จัดการร้านอาหารที่แกโปรโมทอยู่ แกเตรียมตัวหางานใหม่ได้เลย
ไปกันเถอะที่รัก อยู่ตรงนี้แล้วหงุดหงิด
จ้ะ
หมีโง่
คุณเกิดอะไรขึ้น ร้องไห้ทำไม
ผู้ชายคนเมื่อกี้ เขาเป็นแฟนของฉัน แต่เขามากับผู้หญิงคนอื่น แถมยังเรียกกันว่าที่รักด้วย
จริงเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ ฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะทำกับฉันได้ลง
ไม่ต้องเสียใจนะคุณ คนแบบนั้น สักวันจะต้องได้รับบทลงโทษ
คงไม่หรอกค่ะ เพราะตอนนี้ เขากำลังจะได้เป็นผู้จัดการร้านนี้ เขาได้ดีแล้ว เขาถึงได้ทำแบบนี้กับฉัน
หึ ผู้จัดการร้านนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ถึงตอนนั้น ฉันคงไม่ได้ทำงานนี้อีกแล้ว
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยคุณเอง
หวานไหมคะที่รัก
หวานสู้หยกไม่ได้หรอกครับ
บ้า
นี่ถ้าเดี่ยวได้เป็นผู้จัดการแล้ว เดี่ยวจะให้ทุกอย่างที่หยกอยากได้เลยนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
ขอบคุณนะคะ ที่รักเนี่ยน่ารักที่สุดในโลกเลยอะ
คอยดูเถอะ อีกไม่กี่นาที ฉันจะได้เป็นผู้จัดการร้านนี้แล้ว แก ตกงานแน่
ช่วยไม่ได้นะ แกถึงคาดมาเจอพวกฉันเอง หลังจากนี้คงไม่มีงานทำจนไส้แห้งแน่
แห้งจนกรอบเลยเหรอครับที่รัก อุ้ย กำหมัดแค้นเหรอ มาดิมา ตรงนี้ตรงนี้
มันไม่กล้าหรอกที่รัก เพราะสถานะมันตอนนี้เข้าขั้นวิกฤต
ขอโทษที่ให้รอนะครับ
อ้าว คุณจิรายุ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซองเอกสาร งั้นก็หมายความว่า
ใช่ครับ ผมเตรียมสัญญามาให้คุณเซ็นเลยครับคุณเดียว
ครับ ผมพร้อมเซ็นแล้วครับคุณจิรายุ
ยินดีกับตำแหน่งผู้จัดการใหม่ด้วยนะคะที่รัก
ครับ
อ้อ แต่ผมลืมบอกคุณไปข้อหนึ่ง
อะไรเหรอครับ
ก่อนคุณจะรับตำแหน่งนี้ได้ คุณต้องให้แฟนคุณมาเซ็นค้ำประกันเป็นพยานในการทำสัญญาด้วยครับ
อ๋อ ได้เลยครับ สบายมาก นี่ไงครับหยกแฟนผม
ฉันพร้อมเซ็นค่ะ
คุณคงเซ็นไม่ได้หรอกครับ เพราะเอกสารฉบับนี้ ต้องให้แฟนตัวจริงเป็นคนเซ็นเท่านั้นครับ
เอ่อ ก็หยกนี่แหละครับแฟนผม
ใช่ค่ะ
งั้นเหรอ
ถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นแฟนคุณ แล้วฉันล่ะ ไม่ใช่แฟนคุณเหรอ
บีม นี่ เธอทำอะไรที่นี่
ตอนแรกฉันก็ตั้งใจทำงานหาเงินเพื่อให้เราสบายไปด้วยกัน แต่ไม่คิดเลยว่าต้องมาเจอแฟนตัวเอง มีชู้
ไม่จริง แกอย่ามาสร้างภาพเป็นแฟนที่แสนดีหน่อยเลย แกสะกดรอยตามพวกฉันมาใช่ไหมฮะ
เป็นแค่ชู้ก็อยู่เงียบๆ
เดี๋ยวดูมันพูดสิคะ
บีม
เราเลิกกัน ฉันไม่ต้องการผู้ชายนิสัยแย่ๆแบบคุณอีกแล้ว
เออดีเลิกก็เลิกฉันก็ไม่ต้องการผู้หญิงจนๆอย่างเธอมาอยู่ในชีวิตเหมือนกัน
เสียใจด้วยนะเธอ ที่อดมีแฟนเป็นผู้จัดการ
ฉันไม่เสียใจหรอก แล้วก็ไม่เสียดายด้วย
ให้มันจริงอย่างที่พูดเถอะ คุณจิรายุครับ ตอนนี้ หยกเป็นแฟนตัวจริงของผมครับ ให้ผมเซ็นรับตำแหน่งเลยไหมครับ เพราะผม อยากไล่ลูกจ้างคนนี้ออกเต็มทนแล้ว
คุณเดี่ยวครับ ผมมีอีกเรื่องที่ยังไม่ได้บอกคุณ
เออ เรื่องอะไรเหรอครับคุณจิรายุ
ก็เรื่องที่คุณ จะไม่ได้ตำแหน่งผู้จัดการร้านยังไงล่ะครับ
เออทำไมล่ะครับคุณจิรายุ
นั่นสิคะหยกพร้อมเซ็นค้ำประกันให้นะคะ
ถึงคุณจะพร้อม ผมก็ไม่เซ็นให้ เพราะร้านของผม ไม่ต้องการผู้จัดการนิสัยแบบคุณ
คุณจิรายุทำไมพูดแบบนั้นล่ะครับ
คุณบีมครับ
คะ
ผมให้คุณเป็นผู้จัดการที่ร้านผมนะครับ
ฮะ จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณจิรายุ ยกตำแหน่งให้บีมหน้าตาเฉยได้ยังไงครับ
คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม คนดีๆ สมควรได้รับแต่สิ่งดีๆ ส่วนคนเลวๆ ก็สมควรได้รับผลของการกระทำ
แบบนี้แกก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการแล้วสิ เราเลิกกัน
อย่าพูดอย่างนั้นสิโยกผมรักคุณนะ
ไป แกไม่เหลืออะไรให้ฉันสูบแล้ว แล้วฉันจะอยู่ทำไม รีบไป
ยกยกเดี๋ยวก่อนยก ทำไมทำแบบนี้ยกอย่าทิ้งผมไป ไหนบอกว่ารักผมไง บีม เดี๋ยวขอโทษให้โอกาสเดี๋ยวนะเดี๋ยวสัญญาว่าเดี๋ยวจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ไม่ ฉันเข็ดแล้ว อย่ามายุ่งกับฉันอีก จะไปไหนก็ไปไป
ไม่น่าเลยเรา ไม่เหลือใครเลย ทำไงล่ะทีนี้
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก